สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคนที่เคยติดตามจิ๊บมานะคะ สักพักก็จะทราบว่าจิ๊บชอบออกกำลังกายแล้วก็คือมีไลฟ์สไตล์ที่แบบ active ก็จะมีฝึกโยคะที่บ้านด้วย แล้วก็มีไปยิมเล่นพิลาทิสคืออยากจะให้ร่างกายมีความสมดุลนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำน้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่ช่วยบรรเทาอาการปวดของกล้ามเนื้อต่างๆค่ะ โดยที่เราไม่ต้องทานยาแก้ปวดเลยนะคะจิ๊บก็จะมีน้ำมันอยู่ประมาณ 3-4 ชนิดนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำว่าสำหรับคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆ แล้วก็มีอาการปวดที่กล้ามเนื้อนะคะ อยากจะให้ลองใช้น้ำมันหอมระเหยบำบัดตัวเองก่อนค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ทำให้บริเวณที่ปวดนั้นนะคะ ดีขึ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะจิ๊บจะแนะนำก่อนบางท่านอาจจะแบบงงว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันมันถึงมีหลายอย่างกี่ตัวแล้วมันจะจำได้ยังไง น้ำมันของ doTERRA มีอยู่ 2 แบบค่ะ แบบแรกก็คือแบบ individual หรือแบบเดี่ยวๆนะคะ ก็จะเป็นน้ำมัน 1 อย่างใน 1 ขวดเลย ก็คือยกตัวอย่าง lemongrass ตัวนี้นะคะ ก็คือตะไคร้หอม แต่ตัวนี้เป็นตะไคร้หอมจากอินเดีย ซึ่งเขามีสรรพคุณในการช่วยคลายกล้ามเนื้อนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ในการแก้ปวดบรรเทาอาการปวดของกล้ามเนื้อได้ ตัวที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นน้ำมันโคไพบาทุกท่านที่เคยติดตามเพจรอมาจะเคยเห็นว่าจิ๊บชอบตัวนี้มากๆ เพราะว่าโคไพบาเขามีสรรพคุณแบบหลากหลายแบบเป็นเยอะเป็นหน้าๆเลย แต่ว่าวันนี้เราจะโฟกัสที่เขาช่วยบรรเทาการแก้ปวด แล้วก็ช่วยส่งเสริมคุณภาพของน้ำมันอีกขวดค่ะมันชนิด blend นะคะ ก็คือใน 1 ขวดนะคะ จะมีน้ำมันหลาย ๆ อย่างอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นชื่อก็จะเป็นชื่อที่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มใช้ใหม่นะคะ แต่ว่าจะเริ่มแนะนำจาก 2 ตัว top ๆสำหรับการเจ็บป่วยกล้ามเนื้อก่อนแล้วกันค่ะ ตัวแรกก็คือ Aroma Touch นะคะ เป็นแนวกลิ่นสปานะคะ ในขวดเนี่ยค่ะก็จะมีส่วนผสมของ Lemon Grass อยู่ด้วย แล้วก็มีน้ำมันที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดต่างๆ เช่นเปปเปอร์มินต์นะคะ คลายกล้ามเนื้อ มี cypress น้ำมันตระกูลสนนี่ก็ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อได้ดีค่ะ มี marjoram ตัวนี้จิ๊บชอบมากๆ น้ำมัน basil ค่ะ หรือโหระพาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เกรปฟรุตก็มีลาเวนเดอร์ ซึ่งสารพัดครอบจักรวาลมากๆ ตัวนี้นะคะ Aroma Touch ค่ะ เป็นโลชั่นที่ไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะคะ วิธีนี้นะคะจะทำให้น้ำมัน Aroma Touch นะคะ ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อวานนะคะจิ๊บใช้แขนในการดึงตัวยกตัวจากการทำพิลาทิสนะคะ วันนี้ก็จะรู้สึกตึงๆหน่อยนะคะ ก็จะทาซ้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เช้านี้ค่ะ ก็ทาอีกรอบค่ะ จะไม่มีความมันความเหนียวติดอยู่ที่ตัวนะคะ Deep Blue ตัวนี้เหมาะสำหรับนักกีฬาค่ะ แล้วก็คนที่ปวดหัวเป็นไมเกรนนะคะ ตัว Deep Blue นี่ มือลื่นแล้วนะคะ ตัว Deep Blue นะคะจะเป็นน้ำมันสีฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นส่วนผสมของน้ำมันหลาย ๆ อย่างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีกลิ่นที่แรงขึ้นเหมาะสำหรับนักกีฬาที่ใช้กล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลาค่ะนี่จิ๊บก็จะใช้เป็นขวดที่เป็นลูกกลิ้งนะคะ อันนี้คือซื้อเพิ่มเราก็กลิ้งตามจุด หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วนะคะ ถูนวดได้เลยค่ะ ข้อดีของ Deep Blue ก็คือเขาจะซึมระเหยเข้าไปถึงจุดเลยนะคะแล้วก็ทำให้เราอะค่ะผ่อนคลายอาการปวดลงได้ดีสำหรับคนที่มีอาการเจ็บคอบ่าไหล่หรือว่าปวดหลังนะคะ ตัว Deep Blue นี้ก็คือช่วยบรรเทาได้มากเลยค่ะ น้ำมันเดี่ยวๆ 2 ตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มใช้นะ เราสามารถใช้ lemongrass 1 ตัวหรือว่า lemongrass แล้วก็ผสมกับ copaiba ก็ได้นะคะ เป็นเหมือนกับการปรุงยาการบำบัดอาการที่เราเจ็บป่วย บางคนอาจจะใช้น้ำมันกลิ่นนี้แล้วรู้สึกถูกชะตา รู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลายขึ้นใช่ค่ะ เพราะว่าร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นการตอบสนองก็จึงไม่เหมือนกันเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะ FCO ที่จิ๊บชอบพูดในเพจนะคะ FCO ย่อมาจาก Fractionate Coconut Oil ค่ะ คือน้ำมันมะพร้าวสกัดแยกส่วน เขาแยกสกัดส่วนความมันออกไปนะคะทำให้เวลาใช้ค่ะ ก็จะไม่หลงเหลือความมัน ดังนั้นก็จะซึมลงผิวอย่างง่ายดายแล้วก็สามารถใช้ร่วมกับน้ำมันตัวอื่นได้ น้ำมัน FCO หรือเรียกว่าน้ำมันตัวพานะคะ เราเรียกเขาว่าน้ำมันตัวพา เพราะว่าเขาพาให้น้ำมันตัวเสริมอย่าง lemongrass อย่าง copaiba เข้าสู่ผิวเราได้อย่างง่ายดายนะคะ โดยที่การใช้น้ำมันตัวพาจะทำให้น้ำมันทำงานได้ดีขึ้นมากถึง 10%เลยค่ะ ก่อนการใช้น้ำมันนะคะ เราก็จะ warm น้ำมันแบบนี้นะคะ แล้วก่อนทาเราต้องสูดดมค่ะ เพื่อให้น้ำมันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทั้งกระตุ้นร่างกายนะคะ ให้ร่างกายค่อยๆ ซึมซับว่าเรากำลังดูแลเขาอยู่นะคะ ภายใน 22 วินาทีเขาก็จะเข้าไปทำงานในระบบร่างกายเราแล้วค่ะ และภายใน 2 นาทีมันจะเข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือด และภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ Amazing มากๆ คือเขาจะไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของเราอย่างเต็มที่นั่นแหละที่การบำบัดได้เกิดขึ้นแล้ว หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้รับความรู้จากวันนี้ที่จิ๊บนำมาให้นะคะสำหรับน้ำมันเกี่ยวกับคนขี้ปวดแก้ปวด แล้วก็สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายค่ะ ถ้ามี topic ไหนอยากจะให้คุยกันนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจิ๊บจะสอนวิธีการใช้น้ำมันต่อไปค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ